เสื้อ แน็กเสื้อครับโอ้ยแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกทุกคนอะ เพราะเราเป็นเป็นคนเซ็กซี่ นี่หนูโตแล้วนะไม่ใช่เด็กสามขวบที่จะเซ็กซี่บ้างไม่ได้ ก็ให้มันมีบ้างเผื่อน้ำลายแบบว่าน้ำหมากแบบแม่ๆจะได้หยดลงมามั่ง จะมาเป็นเด็กตลอดเวลาก็ไม่ได้หรอกเข้าใจไหม อืม เผื่อจะแบบ จริงๆเราก็เป็นสาวแซ่บนะแต่เราแค่ไม่ค่อยทำตัวแซ่บเฉยๆ อย่านะ อย่าให้แซ่บบ้างแค่นั้นเอง แต่ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ตีเลยดื้อไหม <laughs> ไม่ดื้อ มาทำหน่อยลูก <laughs> ไม่อ่ะมันไม่ใช่ character อ่ะเราอาจจะไม่ได้ชอบแซบออกสื่อก็ได้ ถ้าอยากรู้ว่าเราแซบยังไงก็มาเป็นแฟนดิเราจะทำให้ดู แต่จะให้ดูว่าการเป็นคนแซบมันเป็นยังไง เออไง ตำรวจลงไหนพี่ไผ่พี่ไผ่